ไปดูในส่วนของทางกองร้อยทหารพรานที่ 2208 ค่ะนำชุดปฏิบัติการพลเรือนสนับสนุนฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะคะ ช่วงนี้โรคไข้เลือดออกกำลังระบาดเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ด้านของร้อยเอกพรหมมาจันทวานผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 2208 ได้นำชุดปฏิบัติการพลเรือน ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่ารพสตระแว้งค่ะ ลงพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลระแว้ง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี สนับสนุนฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย หลังทราบข่าวว่าในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ มีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก และมีผู้ป่วยแล้วหลายรายค่ะ
ค่ะ โดยทางหน่วยกองร้อยทหารพรานที่ 2208 และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลระแวง ได้วางแผนร่วมกันในการเข้าฉีดพ่นหมอกควันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ซึ่งเป็นสาเหตุของไข้เลือดออก พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่แนะนำการปฏิบัติตัวในการดูแลครัวเรือนและบริเวณโดยรอบไม่ให้มีน้ำขัง ซึ่งอาจจะเป็นแหล่งวางไข่ของยุงลาย และได้ทำการประสานไปยังผู้นำท้องที่ และผู้นำท้องถิ่นหากหมู่บ้านหรือส่วนราชการใดนะคะ ต้องการขอรับการสนับสนุนเรื่องของการฉีดพ่นหมอกควัน ทางหน่วยงานสามารถที่จะสนับสนุนให้ท่านได้ทันทีก็ประสานไปค่ะ